ของดีๆนี่ให้พี่หมดเลย ทั้งเหม็นทั้งขี้ ทั้งกระดูกทั้ง อะไรนักหนาของ
ไม่แก่ไม่แก่ โอ้ดีกันดีกัน
ไม่ดี ดีแกบ้าเลยหัว
นะ กล้องเกิดอาการ
เฮ้ยระวังระวัง
ฮะ เดี๋ยวนึง เอาไปลงเปิดกัวพี่
อืมดีไหมดีไหม แล้วแต่
ตะกี้เล่นหนักกว่านี้ไม่ถ่าย
ฮะเมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้วนี่เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเนี่ย
ที่กากันนะ
ถ่ายไปแล้วนี่
ถ่ายเหรอ
เออ
ไม่เห็น พี่อยากดูวิธีการฆาตกรรมมาก
ชินไม่ไปเล่นบ้างเหรอ
เล่นไปเสร็จแล้วยกหนึ่ง
บอก บอกบอกเย่โอ้เย่เย่ ผิดอะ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  ของยางของยางของยางโด โด โด ไหน ไหน
เออ เออเก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยว